กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ ผมไอซ์ Hawaii Tiger Shop ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tiger Review ครับ เป็นรายการที่จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปรีวิวเสื้อฮาวาย แล้วก็สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับเสื้อฮาวายนะครับ รายการนี้จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับหลงรักในมนต์เสน่ห์ของเสื้อฮาวายอย่างแน่นอนเลยครับ เอาละครับ และใน อี พี นี้เป็น อี พี แรกของเรานะครับ เราก็จะมารีวิวเสื้อเจ้าตัว Sun Surf Special Edition Onaga Dori นั่นเองครับ ครับ เจ้าเสื้อตัวนี้นะครับ ก็ผลิตออกมาทั้งหมด สอง เจนนะครับ เจนที่ หนึ่ง เป็นปี สองพันเก้า ครับ รหัส เอส เอส สามสี่หกหกเจ็ด ครับ แล้วก็ตัวเจนที่สองนะครับ ผลิตในปี สองพันยี่สิบ ครับ รหัส เอส เอส สามแปดสี่หนึ่งแปด เป็นผ้าเลยอนเคปนะครับ ผลิตออกมาทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีดำ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าครับ คุณสมบัติของผ้าเลยอนเคปนะครับ เป็นผ้าที่สวมใส่สบายครับ และสามารถดูดความชื้นและระบายความร้อนได้ดี สัมผัสเนื้อผ้าของเลยอนเคปนะครับ จะออกสากนิดๆ มีความนุ่มและมีความยืดหยุ่นนะครับ ผ้าเลยอนเคปยังสามารถทนความร้อนได้ดี เป็นผ้าที่นักสะสมเสื้อฮาวายส่วนใหญ่ครับ นิยมเล่นกันนะครับ เพราะว่าเวลาสวมใส่ไปแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณหล่อขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคำว่าโอนากาโดริคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายความคำว่าโอนากาโดริให้ฟังนะครับ โอนากาโดรินะครับ หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อว่าไก่หางยาวครับ จะเป็นไก่ที่หางยาวที่สุดในโลก ถือกำเนิดที่จังหวัดโคจิครับ ประเทศญี่ปุ่น จัดได้ว่าเป็นไก่ที่ชนิดพิเศษเฉพาะของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ที่ห้ามนำออกนอกประเทศ ความพิเศษของไก่โอนากาโดรินะครับ นั้นอยู่ที่หางครับ โดยเฉพาะตัวผู้นะครับที่หางยาวมากๆ เฉลี่ยความยาวอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรเลยครับ แต่ในอดีตนั้นเคยมีการบันทึกความยาวของหางไก่สายพันธุ์นี้ได้ความยาวถึง สิบสาม เมตรครับ แต่ในปี สองพันสิบสาม วัดได้สูงสุดที่ สามจุดหก เมตรเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นไก่ที่หางยาวที่สุดในโลกอยู่เช่นเคย และไก่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์นะครับ ว่ากันว่าในวันปีใหม่นะครับ เสียงแรกที่ได้ยินตอนตื่นขึ้นมาครับ เป็นเสียงไก่ขันจะทำให้ปีนั้นเป็นปีที่โชคดีทั้งปีเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาในไทยกันนะครับ เกิดการซื้อขายกันอยู่ที่เจนที่หนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆครับ ส่วนในเจนที่สองนะครับ ก็จะอยู่หลักพันไปปลายๆถึงหมื่นต้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและความต้องการของตลาดครับ และทั้งหมดนี้นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ของเจ้าเสื้อตัวนี้ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเจ้าเสื้อตัวนี้ หรืออยากให้ผมรีวิวเสื้อตัวไหนลองมาพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ชมกันมาจนจบคลิป ถ้าชอบถูกใจ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ